<laughs> คุณ โอ้ยคุณออบบิทเหรอ ออบอะไรเนาะงานเนี่ยอ๋อ ลุงก็ไปไม่เป็นภาษาไม่มีวรรณยุกต์นี่เนาะ ขอปิดการมองเห็นนะ อ๋อ แปลว่าไม่ดูไม่ฟัง ประมาณนั้นนะเนาะ <laughs> ฟังแล้วจาก ไม่โปดก ไม่ปองดก ฟังแล้วไม่ปองดก ลายเป็นปวดเรื่องจริง โอ้โห โอ้ย อย่างนี้วิธีแก้ง่ายๆครับ พิมพ์สะกดให้มันถูกก่อนนะแล้วก็ส่งมา